สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ของช่องเรามันจะเป็นการอ่านแบบไทยเนาะ ราศีกรกฎคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ มาดูกัน การงานการเงินและในเรื่องของความรัก วันนี้เรามีไพ่สำรับใหม่มาอ่านไพ่ให้กับทุกคนนะคะเชียร์ทาโร่เนาะสำหรับนี้ชอบแล้วก็อยากได้มานานแล้ว เพิ่งได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าของเนาะเชียร์ทาโร่นะคะไพ่เขาสวย การออกแบบดี รูปชัดเจน ชัดเจนมากว่าแบบว่าความรู้สึกเขาให้ความรู้สึกดีมากนะ การเขียนรูปภาพของเขานะคะ ไม่ว่าจะในเป็นลักษณะร้ายหรือดีเขาจะแบบเขียนออกมาได้ชัดเจน มันเชียร์ทาโร่เขาออกมานานแล้วแหละ แต่ว่าเราชอบในลักษณะ art ของเขาอะงาน art ของเขาอะเราชอบเราก็เลยลองสั่งมาดูเนาะเอาไว้เป็น <coughs> สำรับประจำเพราะว่าเราดูจากที่หลายๆแม่หมอเขาทำนายเชียร์ทาโร่ค่อนข้างจะแม่นยำเนาะแม่นยำแล้วก็ตอบตรง แล้วก็มีลักษณะรูปลักษณ์ที่ชัดเจน อ่านออกมาได้ตรงเนาะการสื่อภาพของเขาอ่ะจะชัดเจนจะตรงจะละเอียดนะคะเชียร์ทาโร่เนาะเดี๋ยวนี้เดทมาเรามาเริ่มต้นอ่านไพ่ทำนายดวงกันหลังจากที่แนะนำไพ่สำรับนี้ไปแล้วเนาะเชียร์ทาโร่นะคะมาเพิ่งใช้เป็นครั้งแรกแล้วก็ลองอ่านให้กับชาวราศีกรกฎเป็นครั้งแรกเลยนะเชียร์ทาโร่นะมาดูกันการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นยังไงกันบ้างนะเราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่ช่วยสนับสนุนช่องมาโดยตลอดนะขอบคุณนะคะการงานการเงินและความรักใบแรก <gasps> โอ้ The Sun ใบแรกเป็น The Sun น่ะดูสิความสุขสมหวังสมบูรณ์ชัดเจนแจ่มแจ้งความสว่างไสวคือ The Sun มันเป็นอะไรที่ดีที่สุดในสำรับไพ่แล้วทาโร่ทุกๆสำรับเนี่ย The Sun มันคือ มันคือที่สุดอะมันคือที่สุดของความสุขความสมหวังร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง ทำงานมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคือทุกอย่างของความโชคดีคือ The Sun น่ะ โอ้โห อะไรที่เคยมืดมิดมืดมนต่อไปนี้จะสว่างจะชัดเจนจะแจ่มแจ้งเนาะ เงินที่อยากได้เงินก้อนเงินจะไหลมาเทมามีกินมีใช้ไม่ขาดสายนะคะ สุขภาพใครที่สุขภาพไม่ดีอยู่ตอนนี้สุขภาพจะดีขึ้น แข็งแรงขึ้นนะคะ ใครที่รอการมีลูกมีบุตรมีเกณฑ์ที่จะได้ มีทายาท The Sun เขาหมายถึงผู้ชายด้วยเนาะเด็กที่มาจะเป็นผู้ชายเนาะ ใครที่เขาเรียกว่ายังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับรัก มีเกณฑ์ได้พบรักนะ ดูกันต่อ The Moon The Sun แล้วก็ The Moon จ้า ตอนนี้เหมือนอารมณ์คุณแบบคลุมเครือ The Moon มันคืออะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจนคือกลางคืนน่ะเนาะ หรือเป็นลักษณะของคนที่ ติดกับอยู่กับความคิดของตนเองอะ ให้เราเลิกวิตกเลิกกังวลเลิกคิดมากได้นะได้แล้วเนาะเพราะว่าเนี่ย The Sun มาแล้วอะ The Sun มันคือที่สุดของความโชคดีแล้วนะ มีโชคมีลาภด้วยนะวันนี้เนาะ The Moon เขาบอกว่า บางที อาจจะเป็น ลักษณะของ ลางสังหรณ์หรือจิตใต้สำนึกอะไรบางอย่างของคุณน่ะมันกำลังบอกอะไรบางอย่างให้คุณได้รับรู้รับทราบอะ The Moon บางทีมันก็หมายถึงเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในที่ทางที่เราอาศัยอยู่ก็ได้เนาะ หรือไม่ก็ ถ้าเป็นคนที่กำลังอยู่ในวัยทำงานนะคะ The Moon ก็อาจจะเป็นคนที่ The Moon คือไพ่ประจำ ราศี มีนเนาะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์เนาะ The Moon คือลักษณะของ คนที่ทำงานที่เกี่ยวกับกลางคืนน่ะทำงานที่เกี่ยวกับกลางคืนใช้ความคิดใช้สมองใช้ความจินตนาการในช่วงกลางคืนเนี่ยเขาจะทำได้ดีเนาะ The Moon มันเป็นลักษณะของอะไรที่แบบ Sixth Sense น่ะคนที่มี Sixth Sense น่ะ การเงินจากที่เคยฝืดเคืองเนี่ยมี The Sun เข้ามาแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะไหลลื่นมันจะดีขึ้นเนาะ ในเรื่องของ สุขภาพร่างกายถ้าตอนนี้คุณแบบมีปัญหาเรื่องระบบภายในระบบปัสสาวะอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวต่อไปเนี้ยมันจะดีขึ้นแล้วนะคะแต่ก็ให้ระวังเนาะให้ระวังดื่มน้ำเยอะๆ เข้าห้องน้ำให้เป็นเวลาอย่าอั้นเนาะ ดูอะไรกระโดดออกมา Seven of Pentacles 7เหรียญนะคะ 7เหรียญมันหมายถึง ลักษณะของการลงทุนลงแรงทำอะไรไปแล้วเนี่ยในรูปภาพเนี่ยเขาเป็นลักษณะของคนที่ปลูกต้นไม้ไปแล้ว แล้วก็รอผลผลิตรอการเก็บเกี่ยว รอดูว่าเงินที่คุณได้ ลงทุนไปแล้วมันจะเกิดเป็นรายได้สักประมาณเท่าไหร่ เหมือนมีใครบางคนอาจจะรอเงินก้อน เงินปันผล เงินโบนัสโอ้ยเดี๋ยวนะ ขึ้นสูงไปอีก สูงไปอีก ออกนอกจอไปเลย หรือมีใครบางคนอาจจะรอเนี่ย รอเงินที่คุณคิดหวังไว้เนี่ย มันกำลังจะเข้ามา แต่มันจะมาอย่าง มันยังไม่มาช่วงนี้ มันช้าอยู่ มันเหมือนมันรอพักอะไรอยู่บางอย่างเนาะ ดูกันต่อนะ การงานการเงินและในเรื่องของความรักของคนที่เกิด ราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย The Hermit The Hermit เป็นลักษณะของคนที่สันโดษอยากอยู่คนเดียว ชอบเก็บตัวทำอะไรเงียบๆ หรือไม่ช่วงนี้เขาอยากให้คุณนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม The Hermit เขาเป็นเหมือนนักปราชญ์ผู้ทรงศีล อาจจะหมายถึงพญานาคหรือปู่เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรนะ นึกไม่ออก <laughs> เดี๋ยวนะ แต่ว่าในลักษณะของ The Hermit เนาะ The Hermit ลักษณะของพ่อปู่พ่อแก่อย่างเงี้ย เขาบอกว่าอยากให้คุณน่ะนั่งสมาธิ มีสติ มีสมาธิ เหมือนมีใครบางคนช่วงนี้อาจจะ ให้เวลากับการศึกษาในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คุณเป็นคนที่มีญาณหยั่งรู้มีจิตสัมผัสเนาะ <coughs> ลักษณะของ The Hermit เนี่ยเขาเป็นลักษณะของคนที่เป็นนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ก็ได้เนาะ เป็นลักษณะของคนที่ มีญาณน่ะมีจิตสัมผัสเนาะ เขาจะแบบในลักษณะของ คนที่ชอบมีโลกส่วนตัวสูง ชอบสันโดษเงี้ย หรือในช่วงนี้อาจจะมีอะไรที่มัน ลึกลับซับซ้อนที่เรายังคิดมากอยู่ มันอยู่ในช่วงของคนที่มีความแบบ เก็บตัว เป็นช่วงเวลาของการเก็บตัวเนาะ มาดูกันต่อ การงานการเงินและในเรื่องของความรัก คนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นยังไงบ้าง อย่าง <coughs> The Hermit นะเขาบอกว่าถ้าเป็นในเรื่องของ การเงิน <coughs> The Hermit เขาจะเป็นลักษณะของอย่างที่เราบอกคือเขาเป็นนักปราชญ์ใช่ไหมเขาจะเป็นคนเหมือนแบบชอบสันโดษเขาก็ไม่ชอบใช้เงินหรอกเขาเป็นคนสมถะมันเป็นช่วงเวลาของการแบบ ประหยัดเงินน่ะมันเป็นช่วงแบบเก็บเงินประหยัดเงินสมถะไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายประมาณนั้นนะคะ มาดูกันต่อการงานการเงินและความรักของคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎ คือเรื่องใดเนาะSeven of เดี๋ยวนะไม่ใช่เซเว่นขอโทษ The Chariot The Chariot เขาเป็นลักษณะของคนที่อยู่ในเครื่องแบบคนที่กำลังจะมีการเดินทางการเดินทางในครั้งนี้มันเหมือนจะแบบว่า ต้องแบบมีปัญหาหรือมีอุปสรรค มีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเดินทางบ้างในบางคนนะคะ The Chariot นะคะ The Chariot เขาเป็นไพ่ประจำลัคนาราศีกรกฎนะคะเขาเป็นลักษณะของคนที่ อยู่ในเครื่องแบบ เท่หล่อ smart อยู่ทำงานเกี่ยวกับพวกขนส่งออนไลน์สื่อสารแบบเนี้ย ลักษณะของเขา เขาบ่งบอกว่าคุณอาจจะ มี การเขาเรียกว่าอะไรอุปสรรคปัญหา การเดินทางในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการทำงานแต่ว่าคุณจะใช้ความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยในการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานั้นๆไปได้อย่างสำเร็จเนาะงานของคุณจะสำเร็จ ถึงมันจะช้าแต่มันจะสำเร็จเนาะทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ มาดูกันต่อนะ การงานการเงินความรักสุขภาพของคุณเป็นยังไงกันบ้างราศีกรกฎลัคนากรกฎนะ Ten of Pentacles ว้าวเงินดีงานดีคุณมีโอกาสที่กำลังจะได้อยู่พร้อมเพรียงกันพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายเนี่ยเขาเป็นลักษณะของเนี่ย ปู่ย่าตายายลูกหลาน ครอบครัวครอบครัวใหญ่ความสุขสมหวังความสมบูรณ์ในเรื่องของการมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์เนาะเงินกำลังจะเข้ามาเงินก้อนใหญ่ที่คุณรออยู่เนี่ยมันกำลังจะเข้ามาเงินที่ได้จากทรัพย์สินมรดกเงินที่ได้จากที่ดินที่ทางมันเป็นเงินก้อนใหญ่มาถึง10เหรียญเลยนะคะ คุณกำลังจะได้รับเงินนะ งานของคุณก็คือ ดำเนินไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อย มีเกณฑ์ที่กำลังจะ ประสบความสำเร็จทั้งงานทั้งเงินและชีวิตของครอบครัวนะคะ10เหรียญเนาะ10เหรียญมันเป็นในเรื่องของความสมบูรณ์สมบูรณ์แบบสมบูรณ์สมหวังเนาะ ในเรื่องของคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานเนี่ยเห็นไหมแต่งงานได้อยู่พร้อมเพรียงกันลูกหลานได้มีครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่เนาะความร่ำรวยไม่ต้องพูดถึงเลยคุณแบบจะร่ำรวยโดยแบบไม่ต้องดิ้นรนนะไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องขนขวายความร่ำรวยกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วเนาะ มาดูกันต่อนะ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของคุณคนที่เกิดราศีกรกฎเป็นยังไงกันบ้างนะคะ Wheel of Fortune กงล้อของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณกำลังจะหมุนวน ไปในทางที่ดีขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะมีโชคมีลาภเงินที่มาจากทรัพย์สินที่ดินเงินที่มาจากอสังหาริมทรัพย์ใครที่กำลังขายที่ขายทางประกาศไว้นานแล้วไม่ได้สักทีตอนนี้คุณจะขายได้แล้วนะ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศเลยเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะกงล้อของการเปลี่ยนแปลงเขาบอกว่าเขาหมุนวนเอา พรหมลิขิตของคุณกลับเข้ามาหาคุณเนาะบางคนอาจจะเป็นแบบคนที่ ในอดีตคนจากอดีตชาติความรักของคุณมันกำลังจะหมุนวนกลับมาเนาะ Wheel of Fortune มันคือลักษณะของการพลิกฟื้นผันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเขาเป็นลักษณะของคนที่ เขาเรียกว่า มีความ มั่นคง เงินจะมั่นคงงานจะมั่นคงมันเป็นลักษณะของการ เขาเรียกว่าการหมุนน่ะการหมุนการ ใครบางคนอาจจะ ชีวิตมีปัญหาตอนนี้ชีวิตมันกำลังจะหมุนวนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะจะนับจากนี้เนาะ Wheel of Fortune เขาเป็นลักษณะของ ดาวพฤหัสเป็นลักษณะของคน วันครูเนาะเป็นลักษณะของ คนที่มีลักษณะของความเป็นครูสูงเนาะ บุคลิกลักษณะคือชอบให้การ ให้ความรู้คนอื่นให้คำปรึกษาคนอื่น ลักษณะของการเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะ Wheel of Fortune เนาะเหมือนคุณจะไปศึกษาไปเรียนรู้ในสิ่งใดๆเนี่ย คุณก็ จะได้เรียนรู้ในสิ่งนั้นเพราะเป็นลักษณะของการเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเนาะคือคุณชอบศึกษาหาความรู้อะไรอยู่เรื่อยๆอ่ะไม่ปล่อยตัวเองให้อยู่ว่างๆอ่ะเนาะ Wheel of Fortune เขาบอกว่า มันเป็นลักษณะของการเดินทางตอนนี้คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางด้วยเนาะอย่างที่เราบอกบางคนอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศเลยนะ Wheel of Fortune เนี่ย การเงินดีการเงินดีมากเงินที่มาจาก ทรัพย์สินมรดก เงินที่มาจาก การกู้ยืมก็ได้ในบางคนนะบางคนที่เคยแบบ ขออนุมัติขอกู้ยืมไปแล้วเนี่ยคุณจะได้รับอนุมัติการกู้ยืมนั้นๆเนาะ มาดูกันต่อนะ สุขภาพ สุขภาพนิดหนึ่ง ใครที่เจ็บป่วยอยู่ ใครที่เจ็บป่วยอยู่ Wheel of Fortune เขาบอกว่าคุณจะได้เจอกับแพทย์ที่ เหมือนแบบเป็นค้นพบวิธีการรักษาใหม่ๆ มาให้คุณแบบ หายขึ้น เจอ เขาเรียกว่าไง พบเจอหมอที่เก่งอ่ะ ประโยคง่ายๆ ประโยคที่แบบสามัญนะ พบเจอหมอที่เก่งจะมาแบบช่วยให้คุณ หายจากอาการหรือโรคที่คุณเป็นอยู่เนาะตอนนี้นะคะ ดูกันต่อนะ ว้าว 5 ดาบเนาะ 5 ดาบเป็นลักษณะของอุปสรรคปัญหาความสับสนวุ่นวายย้อนแย้ง เขาเรียกว่า การบางคนอาจจะใช้อารมณ์ใช้ความวู่วาม อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาเนาะ ปัญหามันจะตามมา มันจะไม่จบนะ ถ้าคุณใช้อารมณ์ หรือมีใครบางคนอาจจะเจอกับคนที่ เป็นอุปสรรค เป็นปัญหา เป็นลักษณะของ5ดาบ มันเป็นลักษณะของ คนที่ดื้อดึง คนที่ต้องการจะเอาชนะ อยู่ในช่วงของเรา เราอยู่ในช่วงของ ต้องใช้ความสามารถในการเอาชนะอุปสรรคและปัญหา มันเหมือนเราเจอกับปัญหาที่มันยากอะ ปัญหาที่มันยากที่จะแก้อย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้น 5เหรียญอีก 5เหรียญมันเป็นลักษณะของ การขาดแคลนอย่างหนึ่งเนาะ การขาดแคลนในเรื่องของเงิน บางทีเงินน่ะ เงินที่มันมี ที่มันกำลังจะมา ที่มันกำลังจะได้เนี่ย มันมีนะ มีอยู่ อาจจะมีเงินอยู่ในบัญชี มีเงินอยู่ใน หุ้น ในธนบัตร ในอะไรแบบเนี้ย เงินมันมีเนี่ย แต่มันอยู่ในเนี้ย เรายังเอาออกมาใช้ไม่ได้ มันต้องรอเวลาก่อนเนาะ หรือบางคนอาจจะอยู่ ในช่วงเวลาที่แบบ ขัดสนในเรื่องของการเงินก็ได้เนาะ อยากให้มีใครบางคนมาช่วย หรือแบบว่าอยากจะมีเงินเพิ่มขึ้น เพื่อแบบให้เงินมันไหลลื่นขึ้นเนาะ ว้าว The Empress ดูสิ ไพ่จบสรุปสวยมากเลย มีทั้ง The Sun มีทั้ง The Empress น่ะ คุณมีลักษณะของความ สมหวังสมบูรณ์ มีความสุข ความพร้อม ความ The Empress เขาเป็นลักษณะของคนที่มีเมตตา มีเมตตาสูง มีลักษณะของความเป็นแม่สูง ใคร ที่รอการมีลูกมีบุตรนะ มีแน่ๆเลยเนี่ย เห็นไหม ลักษณะของผู้หญิงท้อง เนี่ย คนที่แต่งงานแล้ว คนที่รอการมีลูกมีบุตรเนาะ เนี่ย คุณกำลังจะได้รับพรอันนั้นที่คุณขอไว้นะ The Empress เขาเป็นลักษณะของราชินี มีเหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ มีความสุข มีความสมบูรณ์ มีชีวิตครอบครัวที่ดี สมบูรณ์ สุข สมหวัง งานกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าใครที่แบบทำงานประจำนะคะ <coughs> งานของคุณจะได้ขยับขยาย พัฒนาขึ้นก้าวหน้าขึ้นเนาะ The Empress เนาะเขาเป็นลักษณะของ คนที่ สง่างาม สวยงาม The Empress คือราชินีเนาะเป็นลักษณะของคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีจิตใจดี ใครที่ทำงานส่วนตัว ไม่ได้เป็นพนักงานประจำคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้านายตนเองเนาะใครที่เป็นคนโสดมีโอกาสที่จะได้แต่งงานสูงนะเนี่ย สองใบนี้เนี่ยอันนี้คือได้พบกับรักที่เป็นพรหมลิขิตของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอมีทั้ง The Sun มีทั้ง Wheel of Fortune เนี่ยดีไม่รู้จะดียังไงมีทั้ง The Empress เข้ามาอีก งานที่เหมาะสมที่คุณแบบทำแล้วมันจะดีคืองานที่เป็นเจ้านายตนเอง เพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบ ชอบคิดชอบสร้างสรรค์ นวัตกรรมอะไรออกมาใหม่ๆ คุณเป็นคนที่ละเอียดพิถีพิถันในเรื่องของงานเนี่ยคุณจะแบบเป็นคนละเอียดทำงานได้ดีเนาะคุณเป็นคนที่มีคนรักเยอะนะ ทั้งเพื่อนทั้งเจ้านายคนข้างเคียงเขาจะรักคุณนะ ลักษณะของงานที่ ถ้าสมมุติเป็นเจ้านายตนเองค้าขายมีกิจการเนาะ คุณจะทำมันได้ดีคืองานที่เกี่ยวกับงานบริการ งานดูแลคนอื่น งานของสวยๆงามๆงานขายของเกี่ยวกับเกษตรเนี้ยคุณก็จะทำได้ดี ค้าขายได้ดี ขายเสื้อผ้าก็จะทำได้ดีเหมือนกันนะ The Empress เนาะ ของสวยๆงามๆเนี่ยก็จะทำได้ดี ถ้าเป็นในลักษณะของคนที่ชอบค้าขายนะคะ ความรักอย่างที่เราบอกรักจะสุขสมหวังสมบูรณ์มันเป็นที่รักที่แบบรักบริสุทธิ์อะรักที่แบบเป็นคู่กันจริงๆ เป็นคู่แท้เป็นลักษณะการให้ เพราะ The Empress เขาเป็นลักษณะของคนที่มีความเป็นแม่สูง คนที่มีความเป็นแม่สูงเขาจะมีการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนประมาณนั้นเนาะ โอเคนะ <coughs> การเงินดี การงานดี เพียงแต่ว่าช่วงนี้บางคนอาจจะติดขัดบ้าง มีปัญหาบ้าง อย่าใช้อารมณ์ อย่าวู่วาม เดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ เพราะว่าเนี่ย ทุกอย่างมันถูกครอบคลุมไว้ด้วย The Sun เนี่ยดีๆทั้งนั้นเลย มีทั้ง The Sun มีทั้ง Wheel of Fortune 10 เหรียญ มาเป็น The Empress อีก ทุกปัญหาต่างๆที่มันเคย เนี่ยไพ่ใหญ่ๆเนี่ยอยู่กับคุณทั้งนั้นเลยนะ ไพ่ Major Arcana เนี่ยมีทั้ง The Hermit The Hermit เขาหมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเนี่ยอาจจะมี ที่เป็นพ่อแก่เป็นพญานาคเนี่ยเขาดูแลรักษาคุ้มครองคุณอยู่ เนาะโอเคนะคะ เราอ่านให้ประมาณนี้ไพ่ดีมากเลย อยากให้รับไว้แต่พลังงานดีๆ อะไรที่ มันไม่ดีก็เก็บไว้พิจารณา เก็บไว้รู้แล้วว่ามันจะเกิดปัญหาจากการใช้อารมณ์ก็อย่าใช้อารมณ์ อย่าวู่วาม เงินใช้แต่พอดี ถ้าใช้เยอะไปมันจะขาดแคลน ก็ เอาไว้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตแล้วกันเนาะ เราขอบคุณมาก Magic Tarot by Kitty เราอ่านให้ประมาณนี้ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังคลิปของเราใหม่ เพิ่งเคยผ่านเข้ามาเจอเรารบกวนช่วยกดติดตามช่องให้เราด้วยนะคะ ถือเป็นขวัญและกำลังใจในการอ่านไพ่ของแม่หมอเนาะ ขอบคุณมากค่ะ